เห็นขนมเค้กแล้วคิดถึงพี่เอี่ยมจังเลยนะคะ
นั่นน่ะสิคะ ตั้งแต่คุณเอี่ยมออกจากที่นี่ไปนะคะ ก็ไปแต่งงานกับเจ้าของร้านเบเกอรี่ เนี่ยกินเค้กซะอ้วนใช่นะคะ แถมปีใหม่นะคะ ก็ยังทำเค้กมาให้คุณจำจำทุกๆปีเลยล่ะค่ะ
อีกไม่กี่วันก็วันเกิดจำๆแล้วล่ะค่ะ แล้วจะไปสั่งขนมเค้กที่ร้านพี่เอี่ยมถ้าจะดีไหมคะพี่สมบูรณ์
ดีสิคะ ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ฮ่าฮ่าพี่จำจำใส่เกงในสีชมพูเห็นหมดแล้ว ติดติดลูกไม้ไว้ฮ่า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  ไอเด็กบ้า พี่จะไปฟังคุณย่าจริงๆด้วย ขี่ม้าสามศอกไปบอกแม่ใหญ่ดู
คุณศิลาเนี่ย ยิ่งโตยิ่งทะลึ่งนะคะ เหมือนใครก็ไม่รู้
มันจะทะลึ่งเหมือนใคร ก็ทะลึ่งเหมือนปู่มันน่ะสิ
อ๋อคุณปู่ชอบไล่เปิดกระโปรงพวกผู้หญิงใช่ไหมคะ
จำแจม จำแจมค่ะ คุณแม่มาแล้วค่ะเปิดประตูให้คุณแม่หน่อยสิคะนะคะลูก จำแจม
คะ คุณผู้หญิงให้เชิญลงมาข้างล่างค่ะ
จำแจมจำแจมค่ะ คุณแม่จะรับไปอยู่กับคุณตาคุณยายไงล่ะคะแล้วคุณแม่จะพาไปช้อปปิ้งนะคะแล้วก็ไปซื้อของเยอะแยะเลยแล้วพาเที่ยวสวนสนุกด้วยนะคะลูกนะคะเปิดประตูให้แม่หน่อยสิคะ นะลูกนะ นี่เธอ นี่มันหมายความว่ายังไงฮะนี่หมายความว่ายายจอมแจมพอใจที่จะอยู่ที่นี่ให้อีลูกนางเมียน้อยน้องชายแม่แล้วก็อีเด็กบ้านนอกพี่เลี้ยงคนนั้นน่ะแกล้งใช่ไหม ฮะใช่ไหมบอกฉันสิ
ใจเย็นๆเถอะค่ะคุณ
ทำไม
ก็คุณหายไปนาน คุณจ๋อมแจ๋มก็เลย
โอ้ยฉันไม่เชื่อหรอกนี่จะเป็นพวกแกต้องคอยบอกคอยสอนลูกฉันสิทำไมกลัวฉันแบบนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ย โอ๊ยตายแล้วแกแปะกุญแจมาเนี่ยแสดงว่าลูกฉันต้องไม่สบายใจจะจำต้องไม่เป็นแบบนี้แน่นอนเลย
กุญแจ กุญแจไม่ได้อยู่ที่หนูค่ะ
ไม่อยู่ก็ไปเอาคนที่อยู่สิไปฉันบอกไปเอาก็ไปเอาสิ
จอมแจม จอมแจมนี่ย่านะลูก ลูกออกมาพูดกับแม่เขาสิ แม่เขาจะพาหนูไปอยู่บ้านพุทธมณฑลกับคุณตาคุณยายนะลูก ลูกจะว่ายังไงจ๊ะ
จำได้ไม่ไปจำได้อยู่ที่นี่จำได้ใจของคุณยา พี่เจือค่ะเปิดการบ้านให้หน่อยสิคะ
มาค่ะเดี๋ยวพี่เจอดูให้นะ อืมอ่าเก่งมาก วายอันนี้ได้เท่าไหร่คะ
เจือมาทำอะไรกับพี่จอมแจมอ่ะเขาไม่ยอมนะ
คุณหนูคะ เจือบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วคะว่าก่อนจะเข้าห้องคนอื่นเนี่ยต้องเคาะประตูซะก่อน
ไม่ขอสักอย่างมีอะไรแล้วเปล่า
ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะแต่ทุกคนเนี่ยเขาจะหาว่าคุณหนูไม่มีมารยาท
ไม่เอาเจออยากสอนการบ้านพี่แจมนะ
คุณหนูคุณหนูโตแล้วนะคะไม่ใช่เด็กสองขวบแล้วนะ
ก็เขารักเจือนี่นา นี่อย่ามากวนใจพี่เจือได้ไหมคนอื่นเขาจะอ่านหนังสือกันดูทีวีกันตัวเองนั่นแหละแย่งเจือของเขา ประสาทตัวเอง
อ๋ออ๋อ
ตัวเองนั่นแหละประสาท
ไม่เอาค่ะอย่าทะเลาะกันนะปาคุณหนูเดี๋ยวพี่เจือพากลับห้องนะคะ คุณจอมแจมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่เจือจะมาดูการบ้านให้ใหม่นะคะ
ค่ะพรุ่งนี้ก็ไม่ดูวันไหนไม่ดู
โอ้ยค่ะค่ะค่ะไม่ดูก็ไม่ดูนะ พรุ่งนี้มานะ มากลับห้องปะ คุณหนูไม่ใช่เจ้าชีวิตของเจือนะจะบอกให้ปะ เอ้า
คือความงามสุขใส สูงส่ง
แจม คุณแจม
คุณปู่
<laughs> อืม จำแจมอย่าดูหนังสือดึกนักนะฮะ ไม่ต้องทำการบ้านดึกนักหรอกพรุ่งนี้ไปโรงเรียนแต่เช้า
ค่ะคุณปู่
โอ้ย สงสัยจะเหมือนกันทั้งตระกูลละมั้งเนี่ย
อะไรกันคะ
เออ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณจอมแจม เจือว่าเข้าไปดูกันบ้านดีกว่านะเดี๋ยวเจือจะรีบๆตรวจแล้วเจือจะได้รีบกลับไปนอนนะคะไปค่ะ
ค่ะ
คุณจอมแจมคะทำอะไรอยู่คะ
พี่นั่งรอนั่งก่อนสิคะ
ทำอะไรคะ
สมแสบกำลังแต่งกลอนอยู่นะคะ
เหรอคะอืมเก่งจังเลยนะคะ
อย่าเพิ่งชมสิคะ สมแสบยังแต่งไม่เสร็จเลย
เหรองั้นไหนขอพี่อ่านหน่อยได้ไหมคะ
อย่าเลยค่ะสมแสบอาย
นะคะขอพี่ดูนิดนึงนะคะนะคะ เดียวเอ๋ยเดียวดายรอบกายว่างเปล่าเศร้าหม่น เบื้องหน้าหนทางมืดมนฉันเดินอดทนคนเดียว นี่คุณจอมแจมแต่งนี่หมายถึงชีวิตคุณจอมแจมหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะสมแสบแต่งเล่นๆ
คุณจอมแจมตัวแค่นี้แต่ว่าแต่งได้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะคะต้องเป็นอัจฉริยะแน่ๆเลย
สมแสบก็แต่งที่เคยเห็นเคยอ่านใครๆก็แต่งได้ค่ะ
ไม่จริงหรอกค่ะ พี่เรืองรองโตป่านเนี้ย ยังแต่งไม่เป็นเลย โถ คงเหงาหน้าดูเลยใช่ไหมคะที่มาอยู่บ้านเนี้ย
จำแจมก็อยู่มาตั้งแต่เล็กๆแล้วนี่คะ
แต่พี่เรืองรองว่าลึกๆข้างในอ่ะ คุณจอมแจมก็ต้องคิดถึงแม่ใช่ไหมคะ พี่เรืองรองก็คิดว่าคุณแม่ของคุณจอมแจมก็ต้องคิดถึงคุณจอมแจมเหมือนกัน